สวัสดีค่ะ โบ๊ทพาทุกคนมาดูบ้านสวยๆของลูกค้านะคะ บ้านหลังนี้เป็นหลังแรกนะคะ ที่โบ๊ททำความสะอาดให้ตั้งแต่มาอยู่อเมริกานะคะโบ๊ทอยู่อเมริกาถึงวันนี้เนี่ย สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้วโบ๊ทไม่ได้นับแน่นอนนะโบ๊ทมาปี สองพันแปด นะคะ โบ๊ทเริ่มทำที่นี่ แล้วโบ๊ทก็หยุดไปเรียนหนังสือ สอง ปี หลังจากนั้นได้งานที่ Airbnb นะคะ อีก สอง ปีมั้ง แล้วโบ๊ทก็กลับมาทำนะคะ จนถึงเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ลูกค้าโบ๊ททำพื้นบ้านใหม่ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ในร้านที่ไปซื้อเนี่ย ลดราคา ลดเยอะมากอะ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ก็ซื้อใหม่หมดเลยนะคะ โอ๊ตทำความสะอาดเสร็จแล้ว พาเดินดูนะคะ กล่องใส่สายไฟนะคะ สังเกตดูบ้านนี้เนี่ย จะไม่เห็นสายไฟระเกะระกะนะคะ มีที่คลุมด้วย คุณป้าปรึกษา คุณป้าบอกว่าโอ๊ต ยูคิดว่าไอจะทำยังไงดีกับสายไฟพวกนี้ โอ๊ตก็ให้ข้อมูลไปนะคะว่าไอเคยเห็นนะ มีเป็นที่หุ้มสายไฟ มีกล่องใส่ คุณป้าก็เปิดดูใน Amazon เลยนะคะ แล้วก็สั่งซื้อนะคะ โต๊ะกินข้าวตัวนี้เนี่ย เป็นแบบที่โอ๊ตจะสั่งใช้ที่บ้านเป็นเก้าอี้แล้วก็มีม้านั่งยาวๆ แต่ <laughs> บ้านโอ๊ตเล็กนิดเดียวนะคะ พื้นที่ไม่พอนะคะ ก็ได้ตัวที่สั่งแล้วก็ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ มีวิดีโอทำเกี่ยวกับโต๊ะกินข้าวตอนที่ซื้อตอนที่มาส่งด้วยนะไปดูได้นะคะ น่ารักไหมล่ะ บ้านคุณป้าเนี่ยสะอาดอยู่แล้วนะคะ คุณป้าอายุตอนนี้ก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกมั้ง ปดไม่แน่ใจนะ หลักเจ็ดอะยังแข็งแรงอยู่นะคะ ทั้งสามีและภรรยา ทำความสะอาดบ้านเนี้ยบอยู่แล้วนะคะ โอ๊ตมาช่วยดูแล เขาเรียก maintain นะคะ ภาษาอังกฤษ คือคอยปัดฝุ่น ดูดฝุ่น เช็ดเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ มีห้องใต้ดินด้วย ห้องใต้ดินเขาไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู อยากดูว่าบ้านทั้งหลังก่อนหน้าเป็นยังไงนะคะ ดูในวิดีโอย้อนหลังเก่าๆได้นะ ตั้งแต่เริ่มทำตอนนั้นโบ๊ทก็ไม่มีทักษะในการอัดวิดีโอให้ดูนิ่งๆสวยๆเหมือนตอนนี้นะคะ ก็จะมีความเวียนหัวอาจจะมีความอยากจะอาเจียน <laughs> ต้องขออภัยนะคะ บ้านโอ๊ตเนี่ย คิดกันกับมิสเตอร์ว่าจะทำระเบียงใหม่ โอ๊ตเคยพามิสเตอร์มาที่นี่ครั้งหนึ่งนะคะ ให้ดูห้องแดดเขาเรียก sunroom นะคะ ที่ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ ชอบเป็นลักษณะมีกระจกรอบด้านนะคะ ไม่ต้องใส่ insulation insulation ก็คือใส่บุเอาไว้เพื่อจะทนอากาศทุกสถานการณ์ได้ ร้อนหนาวนะคะ แล้วก็ใส่ฮีตเตอร์ด้วย ราคาแพงมากนะคะ นี่ไงท่อหุ้มไฟสีขาว มีหลายสีหลายลายนะคะ ใครที่บ้านสายไฟระยงระยางระเกะระกะนะคะ ก็ไปจัดหาซื้อกันใช้แล้วกันนะ บ้านโอ๊ตอะตอนแรกก็คิดจะใส่เหมือนกัน แต่โอ๊ตเก็บทำความสะอาดดูแลทุกอย่างเนียบ <laughs> แล้วบ้านโอ๊ตไม่ได้สายไฟระเกะระกะเห็นชัดไง ก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ ส่วนใหญ่สายไฟจะอยู่หลังทีวีอยู่ใต้คอมพิวเตอร์ของมิสเตอร์นะคะ ก็ไม่ต้องใช้แบบนี้ เมื่อกี้นี้พูดอะไรค้างไว้ลืมไปแล้วนะคะทุกคน ไปดูวิดีโอเก่าแล้วกันว่าบ้านก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะคะ ลูกค้าโอ๊ตที่ทำอยู่บ้านทุกบ้านที่ทำนะคะ เป็นบ้านที่เรียบร้อยทำความสะอาดอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นสวกัน เขามีปัญหาเรื่องก้มๆเงยๆไง ก็มาจ้างสวน้อยหน่อยอย่างป้าโอ๊ตเนี่ย <laughs> มาช่วยนะคะ ดูแลทำนุบำรุงนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาดูวิดีโอขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ